สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Polestar สอง Performance Pack เอ่อ Performance นี่มันจะมันจะแพงกว่านิดหน่อย แล้วก็มันมีเบรก ที่ใหญ่กว่า นี่สีเหลืองหึเลิศกว่าเนี่ย เนี่ยมันแน่นมากเลยนะเนี่ยเห็นไหม นิ้วนี่เข้านี่ไม่ได้แล้วนะเนี่ยแคบมากเลยเนี่ยเนี่ยอืมโอ้โห เบรกเลิศดี แล้วก็มีเอ่อ Öhlins เอ่อ damper เขาเรียกอะไรอะช่วงล่างของ Öhlins แล้วก็เข็มขัดเป็นสีเหลือง อือหือ อือหือ ที่นอร์เวย์นี่ ต้องเพิ่มราคาอีก ห้าหมื่น ประมาณ หนึ่งแสนห้าที่เมืองไทยมั้งประมาณนั้นนะแต่ว่าเรามีปัญหานิดหน่อย ผมจะ test เร่งรถแล้วก็กะว่าจะชาร์จที่นี่นะ แต่ว่ามันไม่ชาร์จ โอเค เราเอาสายนี้ เสียบเข้าไปแล้วนะ <coughs> โอเค สุดทางแล้ว ตัวประเช็คนะ เราเสียบสุดทางแล้วนะ แล้วก็ใช้ อาร์ เอฟ ไอ ดี ของ Grön Kontakt แล้วก็โอเค ลองเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษ แล้วมันก็จะเริ่ม handshake นะเนี่ย แต่ว่า มันไม่ work ผมได้ลองหลายครั้งแล้ว ได้ลองที่ชาร์จอื่นด้วย เหมือนกันเปี๊ยบเลยทุกครั้ง ได้ลอง ปิดล็อกรถ แล้วก็เดินไปจากรถ แล้วก็รอ ห้า นาที อุ้ย มัน work แล้ว เอ่อ ครั้งที่ สิบ work แล้ว <laughs> โอเค อยู่ดีๆก็ work เลยอะ แปลกมากนะ โอเค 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 แล้วก็คราวนี้นะเราก็จะใช้ Sport Mode นะ ผมไม่รู้ว่ามันต่างกันอะไรไหม ตอนผม test นะมันก็รู้สึกเหมือนกันเปี๊ยบแล้วนะ มันไม่ได้เร็วขึ้นอะไรหรอก แต่ว่าโอเค เราก็ลองใช้ Sport Mode นั่นนะ ตอนนี้เราก็มี เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็ น่าจะพอนะ Launch number one. Launch number two. Launch number three. Launch number four.
โอเค เรากลับมาที่บ้านนะ เดี๋ยวจะเช็ค Google Sheet เป็นยังไง เอ่อ มันแปลกนะนะ เพราะว่า performance กับธรรมดานะ Polestar มันมีแรงเท่ากันเป๊ะเลย และมันก็น่าจะเร็วเท่ากันเป๊ะ แต่ว่า performance มันช้ากว่า เอ่อธรรมดานิดหน่อยนี่นะแล้วก็ผมก็สังเกตว่ามันออกช้ากว่าเนี่ยตั้งตั้งเยอะเลยเนี่ยออกช้า แล้วก็หลังจากนั้นมันก็ เหมือนกับว่าช้าไปตั้งแต่นั้นนะ ก็ไม่รู้มันมันเกี่ยวกับอะไรทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ เพราะว่าน้ำหนักก็เหมือนกันเราไม่ได้เอา ของอะไรใส่ในรถเราไม่ได้มีมีคนคนอื่นนั่งด้วย แล้วก็ อากาศมันก็คล้ายกันแล้วอากาศมันก็ไม่น่าจะต่างกันนะแบตเตอรี่มันก็สูงเหมือนกัน เอ่อที่มันต่างกันคือยางมันไม่เหมือนกัน อันนี้เป็น Primacy แล้วก็ Continental Sport Contact แต่ว่า Sport Contact มันน่าจะดีกว่า มันน่าจะเกาะดีกว่า Primacy Primacy มันคงจะเป็นสำหรับแบบว่าใช้ไฟฟ้าน้อยใช้ใช้น้ำมันน้อยอย่างเงี้ยแต่ว่า เอ่อ ถ้าเป็นถ้ามันเป็นแค่ศูนย์ถึงสี่เออมันมันศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาสี่ชั่วโมงไอ้สี่ สี่จุดห้าวินาทีเนี่ยนะมันมันไม่น่าจะไปขึ้นอยู่กับยางนะ เพราะว่า all wheel drive มันมันเกาะได้ดีอยู่แล้ว ถ้ามันเป็นประมาณแบบสามวินาทีนะศูนย์ถึงหนึ่งร้อยอันนั้นเออยางมันจะสำคัญ ก็ไม่รู้นะมันเป็นยังไง นอกจากว่า โอเค Primacy สี่นะกับ สิบเก้า นิ้วอ่ะล้อมันเบากว่า เอ่อยี่สิบ นิ้วนิดหน่อยมันคงจะเป็นอย่างนั้น และมันอาจจะเกี่ยวกับนั้นด้วยเพราะว่าที่ผมเคยทดลองแล้วนะ ตอนใช้ performance model สามนะแล้วก็ใช้ magnesium rims นะล้อเบามันทำให้เราเร่งเร็วขึ้น ก็ ผมก็ไม่รู้นะอธิบายหรือว่าผมไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยทำไม performance มันช้ากว่า แล้วก็ตอนเรื่องเก็บเสียงเนี่ยนะ เอ่อ ส่วนใหญ่นะถ้าใช้ล้อใหญ่มันจะเสียงดังกว่า เพราะว่ามันจะแข็งกว่า แต่ว่าคราวนี้อ่ะล้อใหญ่ที่อยู่ใน performance มันเก็บเสียงได้ดีกว่าส่วนใหญ่นะ ถ้าเราดู แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่มันดังกว่านิดหน่อย แต่ว่าร้อยกับ ร้อยยี่สิบ นี่ เอ่อยี่สิบ นิ้วดีกว่าฮะ งงเลยทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะหามัน เอ่อ ผมว่าส่วนใหญ่นะถ้าเป็น ยี่สิบ นิ้วกับ สิบเก้า นิ้วอ่ะ ยี่สิบ นิ้วมันน่าจะดังกว่าประมาณหนึ่งเดซิเบลแต่อันนี้มันเป๊ะเลยอ่ะหรือว่าต่ำกว่านิดหน่อยอ่ะก็ ก็ขึ้นอยู่กับยางอีกนะอีกทีนึงก็มันอาจจะเป็นยางว่า Continental Sport Contact มันอาจจะเงียบกว่าเก็บเสียงเงียบกว่า Primacy อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเนี่ย ถ้าผม test นะ ถ้าเราสมมติว่าเรากลับไปพรุ่งนี้แล้วก็ test อีกทีหนึ่งอ่ะมันจะเหมือนกันเปียบเลยมันจะมันจะต่างกันนิดหน่อยอาจจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง เดซิเบลแค่นั้นอ่ะมันจะ เราลองทุกครั้งมันก็จะได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกครั้งเลยนะมัน ผมไม่รู้นะมันก็คงเป็นเกี่ยวกับอย่างอื่นนะนะเพราะว่าตอนแรกผมก็สงสัยว่าผมได้วัดผิดหรือว่ายังไงแต่ว่ามันคงไม่ใช่หรอกนะมันแปลกมากเลยเนี่ยก็โอเคก็แปลว่าถ้าถ้าใครจะซื้อ Polestar Performance นะมันก็ ไม่ค่อยมีข้อเสียเกี่ยวกับเก็บเสียงแต่ว่าเกี่ยวกับความเร็วนี่ แปลกหน่อยนะ แต่ว่าเข็มขัดสีเหลืองมันงามดีใช่ไหม <laughs> เมียก็ชอบนะ โอเคนั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็เราค่อยปะกันใหม่ สวัสดีครับ